ชาวอินเดียจำนวนมากออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลที่ไม่สามารถจัดการกับปัญหาน้ำท่วมครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นในรัฐอัสสัม จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยเก้า ราย และอีกกว่า สอง ล้านคนได้รับผลกระทบอย่างหนัก โดยพวกเขากล่าวโทษรัฐบาลนะคะว่าไร้ประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหา และทำการทุจริตคอร์รัปชันเป็นวงกว้าง เนื่องจากมีการนำงบประมาณที่ควรจะนำไปใช้ป้องกันน้ำท่วม นำไปใช้ในทางอื่นที่ไม่เหมาะสม จนประชาชนจำนวนมากต้องเดือดร้อน ขณะเดียวกันนายมานโมฮันซิง นายกรัฐมนตรีอินเดีย ได้ออกมายอมรับว่าเหตุน้ำท่วมดังกล่าวนั้นมีความรุนแรงมาก และรัฐบาลจะชดเชยให้แก่ครอบครัวที่เดือดร้อนจากน้ำท่วม ครอบครัวละ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าหมื่นหกพัน บาท ทั้งนี้ฤดูฤดูมรสุมของอินเดียนะคะ จะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนกันยายน ซึ่งหลังจากที่ฤดูมรสุมเริ่มขึ้นเพียงหนึ่งเดือนก็มีรายงานข่าวน้ำท่วมในหลายพื้นที่นะคะ จนถึงปัจจุบันนั้นประชาชนกว่า สอง ล้านคนยังคงพักอาศัยอยู่ในที่พักพิงชั่วคราว เนื่องจากบ้านเรือนที่เสียหายจากน้ำท่วมยังไม่ได้การไม่ได้รับการซ่อมแซม และขาดการช่วยเหลือจากรัฐบาล โดยเฉพาะในพื้นที่เขตอัสสัมที่ประสบกับปัญหานี้เป็นประจำทุกปีซึ่งถึงแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญจะเรียกร้องให้รัฐบาลอินเดียนั้นวางแผนการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในระยะยาว แต่รัฐบาลอินเดียยังคงนิ่งเฉยต่อข้อเสนอดังกล่าว ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้แก่ประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะ